ใบไม้ที่เคยมีนะ ตอนนี้มันก็เหลือแต่กิ่งก้านสาขาแล้วค่ะ ดูค่ะดู หน้าหนาวมาแล้วจริงๆ คือองค์ ข้างนอกลบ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  อายแล้วค่ะ อายกลาสค่ะ ข้างนอกตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เมื่อสักพักลบอยู่เลยทุกคน เนี่ยเขาโรยขาวๆทุกคนเห็นขาวๆใช่ไหม ตามท้องถนนคือเขาโรยเกลือโรยเกลือเพื่อเห็นไหมคะ เห็นขาวๆไหมคะเนี่ย มันคือเกลือ โรยเกลือเต็มไปหมดแล้ว นั่นไงดูต้นไม้สิ จากที่เมื่อก่อนเพื่อนเพื่อนเห็นสีเขียวสีเหลืองใช่ปะนี่คนเดินข้ามถนนพาหมา ตอนนี้มันก็เป็นกิ่งก้านหมดแล้วค่ะ ตามมานะ ตอนนี้เขาโรยเกลือทุกตลอดเส้นทางนั่นหมายความว่าเขารู้แล้วว่า จะต้องมีหิมะทุกคนค่ะ เตรียมตัวนะ ถ้าหิมะกำลังตกบ้านพี่เจนที่บนห้องพี่เจนน่ะแต่พี่เจนจะคงจะไม่ได้ออกไปถ่ายตรงระเบียงให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าจะถ่ายจากหน้าต่างเดี๋ยวจะไปเช็ดหน้าต่างระเบียงให้ทุกคนดูความสวย <laughs> โอเค แป๊บนึงไปชุบแป้งก่อน เดี๋ยวมาต่อคลิปให้ ไม่ต้องถามนะ <laughs> ขนาดเนี้ยมันหนาวขนาดไหนทุกคนไม่ต้องถามนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะ แล้ววันนี้จะพาไปช้อปปิ้งค่ะบรรยากาศนอกแดดแรงขนาดนี้จะบอกเลยนะโอ้โหหนาวจับใจเลยจ้ะมาวันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้งกัน แล้วก็อย่าลืมนะ ทุกคนเขาก็จะมาหยอดตู้ หยอดตู้กันตรงนี้ ตู้ขวดน้ำซึ่งพี่เจนเองก็หยอดเหมือนกัน หยอดเสร็จแล้วก็ได้คูปอง วันนี้ไม่ทันได้ดูเลยนะวันนี้น่าจะได้ประมาณ400นะทุกคนได้ประมาณ400แล้วเราก็จะพากันไปช้อปปิ้งจ้า โอ้ย ช่วงนี้ดอกไม้จะแพงทุกคนมาดูอันนี้กัน เท่าไหร่ โอ้โหหัวเบ้อเร่อ ใหญ่มาก40 บาท โอ้ my god ใหญ่มาก40 บาท ต้องจัดค่ะ ต้องจัด40 บาท โอ้ยเอาอะไรต่อ เอาอะไรต่อ เอาอะไรต่อ ฮะ มันฝรั่งไม่เอา เราเน้นอาหารไทย โอ้โห หัวนี่ก็เหมือนกัน ดู ใหญ่มากทุกคนดูสิ หัว โอ้ยจัดไป จัดไป หัวเบ้อเร่อเลย หัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปดูดอกไม้หน่อย ดอกไม้เป็นไงมั่ง อุ้ยมีนี่วันนี้มีกล้วยไม้อ่ะ มีกล้วยไม้อ่ะทุกคน กล้วยไม้ ปลูกกล้วยไม้แพง200-300แล้วเนี่ย ช่วงนี้มันจะมีพวกไอ้เนี่ยค่ะ เยอะมากนะทุกคนค่ะ เนี่ย พวกแบบ เนี่ย เยอะมาก เอาไปปลูกไว้สำหรับปีหน้า กุหลาบกุหลาบ มาทุกคนเดี๋ยวตามไปพาไปดูอย่างอื่นนะ เลือกดอกกุหลาบแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะหมูทุกคนหมู700 กรัม200 กว่าทุกคน หมูน่ากินเนาะเขาทำสะอาดสะอ้านน่ะเขาทำสะอาดสะอ้าน แล้วก็ที่สำคัญคือแบบดูสิคะเขามีทั้งหมักแล้วและยังไม่ได้หมักแต่หมักแล้วเราไม่ซื้อนะ เพราะว่าหมักแล้วมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะสำหรับรสชาติเราอ่ะทุกคนขามันไม่ค่อยอร่อยสำหรับรสชาติของเรา นี่ก็เหมือนกันนี่เขาหมักไว้แล้วเห็นปะแต่มันไม่อร่อยสำหรับรสชาติเราเอาตรงเนื้อเป็นก้อนปลาแซลมอนโอ้ยนี่กระดูกหมูอะไม่กินแล้วเนาะกระดูกหมูไม่เอาแล้วเนาะเบื่อ อันนั้นเอาไปทำสเต็กดูทุกคนค่ะที่นงที่นอนของใช้เสื้อผ้าอะไรมีหมด อันนี้ดีจังเลยนี่อะไรเนี่ย14 บาท นี่อะไรอ่ะสำหรับนอนกอดเหรอ ทุกคน เอาไปนอนกอด เบสเข้าท่าดีนะ อะไรก่อน เข้าท่าดีนะเนี่ย ซื้อสักอันดีกว่า มาดูกันทุกคน ใช้ยังไง ซื้อสักอัน เข้าท่าดีพี่เจนจะพาทุกคนมาดูชีส นี่ชีสตระกูลชีสของเขา ชีสดู ชีสเยอะมากค่ะ ชีสเยอะมาก พี่เจนชอบกินอันนี้ อันนี้อร่อย ชีสอันนี้อร่อย ทุกคน อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง พี่เจนบอกเลย อันนี้อร่อยจริง พี่เจนชอบกินอันนี้ นี่ อันนี้อร่อย เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปกิน ชอบกิน ยี่ห้ออื่นอันแบนๆพวกนี้มันไปไม่ค่อยชอบอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นชิ้นเป็นอัน ชอบกิน เบคอน ดู เบคอน อ้วนไม่กิน ชอบกินเบคอน แต่วันนี้ไม่กินไม่ซื้อแล้วมันอ้วน ตอนนี้คือสนใจไอ้นี่ <laughs> อยากได้อันนี้ กลับมาเอาอันนี้ทุกคน กลับมาเอาอันนี้ เดี๋ยวจะไปนอนดูทุกคนไลฟ์ไง เอาอันนี้ไปนอนดูทุกคนไลฟ์โอเคป่ะ โอ้ย ตระกูลวายตระกูลวายเยอะแยะมากมายไก่กอง ซื้อไม่หวาดไม่ไหวตระกูลวายทุกคน ดูซะก่อน วายเยอะมากจ้ะ เลิศจ้ะ เลิศจ้ะ อันนี้โยเกิร์ต ไวน์กับโยเกิร์ตอยู่ตรงข้ามกันเลย จะกินไวน์หรือกินโยเกิร์ตอยู่ตรงข้ามกันเลยทุกคนแช่แข็งอ่ะกุ้งเดี๋ยวซื้อกุ้งก่อน พี่เจนชอบกินกุ้งอันนี้อร่อย กินกุ้ง ซื้อกุ้งก่อน อันนี้กุ้งนี้พี่เจนก็ซื้อไปทำพวก เนี่ยเล็กๆเนี่ยทำน้ำพริก น้ำพริกชุบ กุ้งยำอะไรแบบนั้นนะนี่เล็กๆเอาไปทำน้ำชุ่มน้ำพริกแล้วก็น้ำปลาหวาน ถ้าได้หลกหมวงมานะแต่ไม่มีบ้างนี่ไม่มีหลกหมวงนะนี่ไม่มีหลกหมวง ไม่มีหลกหมวงเปรี้ยวๆแอปเปิ้ลเปรี้ยวๆก็ไม่มี เนี่ย ใช้แทนได้น้องเออเนี่ยโยเมืองเนาะโยเมืองเนาะมันก็พันนี้แล้วต้องใช้ข้องแทนเอานั้นรู้ไหม อันนี้พิซซ่าไม่ใช้ค่ะ ที่ฉันไม่กินพิซซ่า นี่ขนมปังโป๊ยเซียนดิฉันก็ไม่กินนะคะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของช็อกโกแลตแหละทุกคนดูช็อกโกแลตราคาแพงนะ ไม่ถูกนะทุกคนเนี่ยแค่นี้ถุงแค่นี้200อ่ะ200อ่ะ ไม่ถูกนะ แพงแพง อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ลดราคา ไม่บอกอ่ะ อันนี้เขาไม่บอกว่าเท่าไหร่อ่ะ ก็น่าจะมี300อ่ะพี่เจนว่าอันเนี้ย แพง แพงช่วงนี้ช็อกโกแลตแพงมากเลยทุกคน นำเสนออยากแนะนำคืออะไรรู้ไหม น้ำหอม น้ำหอมเนี่ยนะ เหมือน Chanel Number 5 เลยอะ กลิ่นมันนะแบบน้ำหอมกลิ่นมันนะเนี่ยกลิ่นเนี้ยกลิ่นเนี้ยพี่เจนอะบอกเลยเนี่ย มันเหมือน Chanel Number 5 เลยทุกคน แต่ขอโทษเนี่ย แค่200กว่าบาท โคตรถูกแล้วมันก็ใช้ดี จริงๆ พี่เจนอะชอบซื้อไปฝากเขา เพราะว่ามันใช้ดีมาก พวกนี่ พวกครีมทาหน้านู่นนี่นั่นทุกคนเลิศบอกเลย เลิศทุกคนเลิศ การันตีการันตี <laughs> ยีเหล็กยีเหล็กว่าเราเรียกยีเหล็ก โอ้ยสารพัดสารเพ บางอย่างของไม่ต้องแพงนะ แต่มันใช้ดี ทุกคนเชื่อไหม บางอย่างของไม่ต้องแพงแต่มันใช้ดี มันมีอยู่จริง ทุกคน ไม่แพงแต่ใช้ดีมันมีอยู่จริง แค่เราต้องเลือกใช้แค่นั้นเอง แล้วของบางอย่างในห้างแบบ ใหญ่ๆอ่ะ บางทีมันลดราคาถูกๆทุกคน พี่เจนะเขาคอยจ้องเอาเรื่องเวลาลดราคาหลังปีใหม่เนี่ยต้องจัดอ่ะ ใครมีลูกแพมเพิร์สแพมเพิร์สโอ้โห มา ช้อปปิ้งด้วยกันนะจ๊ะ พี่เจนต้องวิ่งเข้ามาเลยอ่ะ เจอของลดราคา น้ำหอม ซึ่งแบบ อันเนี้ยมันติดทนนานมาก ทุกคนพี่เจนไม่อยากจะเมาซี่เลย ลดราคาเลิศมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ๊ยยี่ห้อนี้ดีด้วย เดี๋ยวก่อนโอ้โหกองเต็มเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เขาลดราคาทุกคน เนี่ยของเนี้ยโหโชคดีมากเดี๋ยว ขอซื้อน้ำหอมแป๊บนึงนะ เลือกกลิ่นก่อนนะ เลือกกลิ่นก่อนนะ ซึ่งแบบมีกลิ่นอยู่ในใจแล้วนะ ได้ของเลยทุกคน ใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีกใหญ่จริงๆ มาดูกัน ว่าหมดเนี้ยเท่าไหร่ สมัยก่อนบอกเลยไม่เกิน 2,000 2,000 หน่อยๆ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 ทุกคน เพราะว่ามันขึ้นราคา สรุปพี่เจนก็ได้น้ำหอมไปนะ ได้น้ำหอมไปฝาก คนประเทศไทยลดราคาต้องรีบซื้อเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ ส่วนอันนี้ทุกคนเนี่ยเขาไว้หน้าศพ ช่วงนี้จะแบบขายเยอะมากเขาไว้หน้าศพเป็นของที่แบบเป็นดอกไม้เป็นเทียนที่เขาเอาไปจุดไว้หน้าศพค่ะ เบ็ดเสร็จพี่เจนทายไม่ผิดเลยนะ 4,000 จริงๆ สมัยก่อนทุกคนจ่ายแค่เนี้ยแค่ 2,000 อะตอนเนี้ย 4,000 จ้ะพี่เจนเดาไม่ผิดเลยสำหรับการคำนวณการซื้อของคือมันซื้อประจำอ่ะ มันก็เลยเดาไม่ผิดเดาไม่ยาก ซื้อประจำมันก็เลยเดาไม่ยากทุกคน ราคาแบบโหด ราคาแบบตอนนี้ขึ้นราคาทุกอย่างแพงไปหมดเลยนั่นแหละ ไม่ใช่เฉพาะที่ไหนทั่วโลกอ่ะ ได้มาแค่นี้เอง หมดไป 4,000โอ้โหราคาโหดอยู่ โหดจริงๆ ยิ่งถ้าเดินตรงไปตรงนู้นเป็นดอกไม้ช็อปดอกไม้ โอ้โห ทุกคนค่ะช็อปดอกไม้นี่แพงมากช่วงหน้าหนาวอย่าได้หลงเข้าไปเลยนะพี่เจนหลงไปอะพี่เจนหมดเป็นร้อยพอกับค่าอาหารก็ไม่ไหวนะทุกคนไม่ไหวจะเคลียร์นะ มันไม่เลยไม่อยากเดินไป ทุกคนไม่เดินไปดีกว่า แค่อาหารก็พอละจะได้ไปเตรียมตัวไลฟ์สด